สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวันของแอดนาคิโน เลขกำลังวันของอาจารย์ได้ห้าแปดเก้าทุกท่าน ห้าแปดเก้า ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลขห้านะครับ วันที่อยู่ในส่วนด้านบน สิบหก พฤศจิกายน หกหก ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรพม่ารูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาผมได้มาจริงครับ แต่ว่าลงให้ไม่ทัน สูตรของอาจารย์มีเลขห้านะครับ ที่เข้าตำแหน่งหลักสิบ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์กับห้าทุกท่าน ศูนย์กับห้า มาลุ้นกันครับ แนวทางของอาจารย์จะเดินต่อไหม วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบน มาต่อกันที่แนวทางวิ่งบนของหนุ่มขอนแก่นนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์เด่นที่เลขหนึ่งก็เข้านะครับ อยู่ตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สิบหก พฤศจิกาหกหก สูตรของอาจารย์ให้เด่นมาที่เลขห้า ตัวรองก็คือสามกับหกนะครับ จัดไปทุกท่านใบเต็มก็จะประมาณนี้ วิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์ได้เลขห้า ตัวรองอยู่ในส่วนด้านล่าง แนวทางของหนุ่มขอนแก่นครับ มาต่อกันที่แนวทางรันอัพ วิ่งบนเลขวิ่งสองตัวศูนย์นี้ของแอดเก้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้านะครับ มีเลขหนึ่ง เข้าติดต่อกันมาแล้วเจ็ดงวดนะครับ บางงวดก็มาสองตัว งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้แปดกับเก้า เด่นไปที่เลขเก้ารองแปดนะครับ เด่นเก้ารองแปดแนวทางรันอัพของแอดเก้ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์แคปหน้าจอเอานะครับ มาแล้ว ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนรสนสูตรหกของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับ แนวทางของอาจารย์มาสองตัวเข้าหลักร้อยกับเข้าหลักหน่วย มีเก้ากับมีหนึ่งนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้หกหนึ่งสี่ห้าทุกท่านหกหนึ่งสี่ห้า เลขติดรสนสูตรหก ของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ งวดใหม่ได้หกหนึ่งสี่ห้า ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขห้าเข้าตำแหน่งหลักสิบ เข้าติดต่อกันมาแล้วห้างวดบางงวดก็มาสองตัว บางงวดมาครบบนกันเลยทีเดียวเชียว งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์ได้แปดเก้าศูนย์หก แปดเก้าศูนย์หกจัดไปครับใครรอสูตรนี้ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเก้ อีกหนึ่งแนวทางนะครับเป็นแนวทางสองตัวบนทุกท่านรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์มีเลขหนึ่งที่เข้าแต่ว่าเลขชุดไม่มีหนึ่งห้า สามงวดหลังสุดไล่เรียงดูได้นะครับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เลขเด่นของอาจารย์ได้แปดกับเก้านะครับงวดใหม่ เลขชุดก็อยู่ในส่วนตรงนี้ มีสี่เก้า สามเก้า สองเก้า สี่แปด สามแปด สองแปด ตัวที่อาจารย์เน้นก็คือ ชุดที่ขีดเส้นใต้สีแดงนะครับมีสี่ชุดด้วยกันสี่เก้า สามเก้า สองเก้าแล้วก็สี่แปด อย่าลืมกันล่างแล้วก็ อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วยเนาะ ถัดมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดรูปแบบนี้ทุกท่านคู่โต๊ดมัดรวม ก็จะมีแนวทางของน้าอ้วนกับอีกหนึ่งแนวทางนะครับ มีอาจารย์ใจดีจัดทำขึ้นมาให้งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายตัวชนก็คือเลขห้า มาอยู่นะครับคู่โต๊ดที่มัดรวมกันแล้วก็จะมีห้าเก้าทุกท่านที่เข้า งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาครับตัวชนได้เลขสี่ เลขชุด ก็จะมีสองแปด สองสี่ สองศูนย์ สี่แปด สี่สี่ สี่ศูนย์ แล้วก็ห้าแปด ห้าสี่ ห้าศูนย์นะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางมัดรวม ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลแล้วก็ขอขอบพระคุณ อาจารย์ที่จัดทำข้อมูลนี้ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดของแอดปุ้ย งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่ทุกท่านแนวทางของอาจารย์เข้าหนึ่งชุด มีเก้าหนึ่งนะครับเข้าตำแหน่งคู่ทางหวยออกเก้าห้าหนึ่ง งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา คู่โต๊ดของอาจารย์ได้หนึ่งห้าสองห้าสามห้า หนึ่งหกสองหกสามหก หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดครับ วันที่อยู่ด้านบนสิบหกพฤศจิกายนหกหก ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดปากกาสองสีเป็นข้อมูลบน งวดเก่ารูปแบบนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีห้าหนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาในส่วนตรงนี้ สูตรของอาจารย์อยู่ด้านบนครับได้ศูนย์กับสามสี่ห้า มัดรวมกันแล้วได้ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า มีชุดสามตัวมาให้เป็นแนวทางเบื้องต้นสองชุดนะครับได้เจ็ดศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์ห้า แนวทางปากกาสองสี ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดพายเรือมหาคอยโรดนะครับงวดที่ผ่านมา ก็คือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางที่อาจารย์ให้มาเนี่ยก็ใกล้เคียงอยู่นะครับผิดไปตัวเดียวแต้มเดียวทุกท่าน ชุดสามตัวของอาจารย์ได้หนึ่งหกเก้ากับหกเก้าครับ หวยออกเก้าห้าหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ครับผิดไปแต้มเดียวเอาสถิติทางเดินเลขงวดก่อนของอาจารย์มาให้ท่านผู้ชมได้รับชม งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับสิบหกพยสองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ได้เก้าศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ด สองตัวล่างได้สองศูนย์ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดสมมอนจิโร่นะครับงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มีเลขวิ่งนะครับที่เข้านั่นก็คือเลขห้านะครับเลขห้า ส่วนเลขชุดของอาจารย์หลุดไป สองงวดหลังสุดตามที่เห็นเลยนะครับแคปหน้าจอได้เรียงดูได้งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกพยสองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนมาที่หกกับสอง เลขวินเลขพวงของอาจารย์มีหกสองศูนย์สี่แปด สองตัวบนก็มีศูนย์สองสองศูนย์แล้วก็สองสี่ ชุดสามตัวชุดเน้นได้หกศูนย์สองชุดรองสี่สองศูนย์ชุดการหกสี่สองกับแปดศูนย์สอง ข้อมูลล่างของอาจารย์วิ่งสี่กับสองเน้นชุดเดียวสี่สองทุกท่าน แนวทางสรุปบนล่างของอัศมมอนชิโร่ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางชุดโต๊ดคัดพิเศษงวดใหม่ได้สี่สิบตัวนะครับก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่านงวดใหม่ งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีห้าหนึ่งเก้าทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับใครตามรูปแบบนี้ ของอาจารย์ณภัสแจ่มจรัสศรีชุดโต๊ดคัดพิเศษสี่สิบตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขชุดบนรูปแบบนี้ทุกท่านงวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับ อยู่ในส่วนด้านบนแนวทางของอาจารย์นั้น หลุดผิดไปแต้มเดียวครับทุกท่านที่ผมวงกลมให้นั้นก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับผิดหลักร้อยไป หวยออกเก้าห้าหนึ่งอาจารย์ให้แปดห้าหนึ่งมาเนาะ ประมาณนี้นะครับแนวทางรูปแบบนี้งวดก่อน งวดใหม่ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างทุกท่านแคปหน้าจอเอานะครับใครตามสูตรนี้มีทั้งสองตัวแล้วก็สามตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขตารางของแอดระเด่นนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขในตาราง ส่วนตรงนี้ของอาจารย์มาครบบนเลยนะครับมีหนึ่งมีเก้ามีห้า ในส่วนเลขชุดของอาจารย์ครับเด่นบนของอาจารย์มีเลขเก้าส่วนเลขชุดนั้นหลุดทั้งบนทั้งล่างนะครับ สองงวดหลังสุดประมาณนี้งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับเลขในตารางของอาจารย์ เลขวินก็จะมีแปด สอง ห้า เจ็ด สี่ ข้อมูลชุดสามตัวสองตัวแล้วก็สาม สองตัวล่างตามนั้นเลยนะครับ แคปหน้าจอเอาเนาะไปดึงชุดเด่นกันดูแล้วก็จะมีชุดที่อาจารย์ติดดาวมาให้ด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเลขตารางของอาจารย์คม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาครบบนนะครับมีหนึ่งมีห้ามีเก้า แล้วก็มีหกลงไปล่างด้วย งวดใหม่ก็อยู่ในส่วนด้านล่างนะครับฝั่งทางซ้าย เลขในตารางด้านบนของอาจารย์ได้ห้ากับสองตรงกลางได้เก้า หก สามข้างล่างได้ศูนย์กับเจ็ดครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ